กาย ลุม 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 ลุมดีกิจนั่นแหละใช่ไป เอา เดินดิ โอ้ยโต นั่นแหละแทงดินั่นแหละ เกตแข็งแรงหน่อย ไปหน้าเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เข้าคนนึงช่วยกันลูกไป บุกเข้าอย่าถอยลูกอย่าถอย ไม่เป็นไร บุกไล่ลูกไล่
ไม่ประมาทนะน้องไม่ประมาทนะน้อง
วิ่ง
นิวไงนิวนิวไงนิวอะกลางอะ
ไปสวยงามไป ไปเร็ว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  นี่สวย
บอล เอาสดกว่า เข้าคนนึงดิเข้ามาคนนึง ก็เปิดเออนั่นแหละ
เฮ้ยเข้าช่วยเลยเจ๊ ปุ้ม เอาแค่ตัวเขา เอาเดี๋ยวนี้
ไปไปไป
เจ็ด
มันต้องใช้ไกล